GaoGame กราบสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame โอเควันนี้จะมารีวิวอะไรนะครับไปดูสืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้ครับผมไป let's go
นะโมนะโมนะโมตั้งนะโมนะมันโกจริงๆตั้งนะโมนะมันโกจริงๆ พุทโธธัมโม สังโฆ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับผมกับการปั้นตัวนี้ผมจะลองปั้นตัวนี้และเอาลงแรงดูนะครับผมแล้วมารีวิวให้ดูกันอีกรอบนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมา โอเคครับผมได้ทำตามที่ผมบอกแล้วนะครับนั่นก็คือผมเอาตัว hasegawa มาลองปั้นดูครับผมเพื่อที่จะเอาแข่งลงแรงนั่นเองก่อนที่จะไปดูว่าผมอัพศักยภาพอันไหนบ้างและใช้รูนอะไรไปติดตามสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยากเรามีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำบริการดีเติมง่ายแถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอนต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้นอยากเติมเกมแล้วสบายใจเหมือนซากุระงิต้องทำไงล่ะทักไป TheHuntSHOP สิครับ โอเคครับมาพูดถึงเรื่องพรสวรรค์ของ hasegawa กันก่อนนะครับผมอัพพรสวรรค์ของ hasegawa ไปถึง 61% แล้วนั่นเองครับผมเท่ากับว่าผมอัพเกินครึ่งไปแล้วนะครับผม มาดู skill ที่จำเป็นต้องอัพกันครับว่าผมจะอัพ skill ไหนครับผมไปดูที่พรสวรรค์กันได้เลยครับผม skill ที่จำเป็นต้องอัพในเมื่อมันเป็นตัวที่เอาไว้บล็อกเอาไว้ก่อกวนใช่ไหมครับผมก็จะอัพอันแรกเลยที่เป็น skill ในการบล็อกผมอัพเต็มทั้ง 100% เลยนะครับผมส่วน skill อื่นๆเนี่ยก็ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะไปดู skill ที่ 2 ที่ผมอัพผมก็จะอัพพวก skill ย่อยนะครับผมพวกชุดเข้าเป้านี่ครับผมแล้วก็กระโดดนิดหน่อยส่วน skill หลักเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับผมนะเพราะว่ามันเป็น skill ถอยหลังชูตอยู่แล้วนะครับผม skill ที่ 3ก็น่าจะจำเป็นนะครับเป็นเรื่องของ skill ในการวิ่งนะครับผมแล้วก็เรื่องของระยะบล็อกเนี่ยน่าจะจำเป็นนะมันน่าจะ ช่วยส่งเสริมกันกับ skill หนึ่งนะครับผมอันนี้ก็ ไล่บล็อกแต่ยังไม่เต็มนะครับผมประมาณ 70% ละ skill ที่ 4 ก็จำเป็นนะเป็น skill ในการก่อกวนครับผมก็ไล่บล็อกหมดเลยอะไรที่พอจะจำเป็นผมก็ไล่ อัพหมดเลยนะครับผมเป็น skill ในการก่อกวนในการปิดบล็อกเวลาคนที่ส่งบอลมาเนี่ย skill นี้จะช่วยในการกระโดดเข้าไปปัดบอลนั่นเองครับผม Skill สุดท้ายอันนี้ก็จำเป็นนะผมอัพไป1อันเลยคือ skill นี้เลยครับผมนี่ครับผม แหวกเลี้ยงสายฟ้าอันนี้นะจำเป็นนะเพราะว่าปกติเรามีแค่ skill ถอยหลังแล้วก็กระโดดชูตอันนี้คือแหวกไปด้านข้างแล้วก็โดดชูตอย่างรวดเร็วอันนี้ก็จำเป็นเพื่อเอาไว้ฉุกเฉินช่วยเพื่อนร่วมทีมทำแต้มนั่นเองครับผมส่วน skill ulti ผมก็อัพพวกระยะบล็อกนะครับผมนี่ครับผม ระยะบล็อก เอาไว้ใช้ ulti บล็อกท่าไม่ตายหรือบล็อกท่าของคนอื่นนั่นเองครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ดูไม่น่าเกลียดเนาะส่วนมากก็จะอัพเฉพาะที่มันจำเป็นในการบล็อกไว้ก่อนส่วนเรื่องทำแต้มเนี่ยผมจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูเรื่องของ rune และศักยภาพที่ผมใช้ครับว่าใช้อะไรเพื่อที่จะส่งเสริมให้ศักยภาพของ hasegawa นั้นใช้ได้เต็มที่ครับผมไปดู rune ได้เลยครับผมไป let's go โอเคครับมาพูดถึงเรื่อง rune ของ hasegawa นะครับผมสีเหลืองผมจะใช้กำแพงวงในนะครับผมบวกเรื่องชุดกลางแล้วก็เรื่องบล็อกนะครับผมในเมื่อ hasegawa เนี่ยมันเป็น small forward ใช่ไหมครับมันมี skill ในการชูตนะครับผมผมจะเอามาเผื่อไว้นะครับผมเผื่อที่จะ ช่วยเพื่อนร่วมทีมทำคะแนนนะครับผมแล้วก็บวกในเรื่องบล็อกเข้ามาด้วยนะครับผมสีฟ้าผมจะใช้เรื่อง super jump นะครับผม ช่วยเรื่องการกระโดดชูตและช่วยเรื่องการชูตกลางนะครับผมเผื่อเอามาช่วยทำคะแนนนะ ที่ผมเน้นเรื่องชูตกลางเนี่ยเพราะว่าตัว hasegawa เนี่ย passive มันเนี่ยมันเป็นเรื่องบล็อกเยอะมาก ไม่จำเป็นต้องใช้ rune อะไรเยอะแยะในการช่วยบล็อกนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้ rune ของพวกเซนเตอร์พวกอะไรนะครับผมมันมีเรื่องของ passive เรื่อง skill อะไรช่วยอยู่แล้วนะครับผมส่วนสีเขียวจะเป็นเรื่อง นี่ครับที่ต้องเน้นนะครับผมเน้นเรื่องการบล็อกและพลังในการบล็อกนั่นเองครับผม ผมจะเน้นเรื่องชูตกลางไว้ก่อนนะแล้วก็เสริมสีเขียวด้วยนะครับผมเรื่องบล็อกกับเรื่องพลังแค่นั้นพอนะครับผมสำหรับ rune ของ hasegawa นะครับผมมาดูเรื่องศักยภาพอันใหญ่นะครับผมอันแรกผมใช้นักชูตพื้นที่โล่งอันนี้ก็น่าจำเป็นนะเวลา hasegawa เนี่ยมันมี skill ในการชูตกลางแม่นอยู่แล้วถ้าได้ศักยภาพนี้มาช่วยมันน่าจะช่วยทำให้ hasegawa เนี่ยชูตกลางได้แม่นยิ่งขึ้นนะครับผมเวลาอยู่โล่งเนาะเวลาเรามีตัวทำแต้มอยู่แล้วหนึ่งคนอย่างเงี้ยแล้วก็ศัตรูไปลุมล้อมเขาหมดเลยใช่ไหมแล้วมีตัวเราว่างอยู่ตัวเดียวที่เล่น hasegawa เนี่ยเราก็จะเกิดประโยชน์ขึ้นมาที่เพื่อนส่งให้เราแล้วก็โดดชูตเนี่ยศักยภาพอันเนี้ยช่วยส่งเสริมเรานะครับผมในการชูตแม่นนั่นเองอันที่2ตั้งรับประชิดในเมื่อ hasegawa เนี่ยมันเป็นตัวก่อกวนและตัวบล็อกที่ดีอยู่แล้วการใช้ศักยภาพอันนี้ครับผมเมื่อตนเองอยู่ในเขตตั้งรับของศัตรูจะลด speed เคลื่อนที่ของศัตรูลง 0.4 ทำให้ศัตรูเคลื่อนไหวช้าลงแล้วเราก็จะประกบศัตรูเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม อันที่3ปิดเส้นทางชูตเมื่อบล็อกลูกชูตของศัตรูชูตใกล้ jump shot 3แต้มนะครับผมบวกระยะบล็อก 0.2 อันนี้ก็น่าจะช่วยในเรื่องของการบล็อกครับผมเพราะว่า hasegawa เนี่ยมันเก่งเรื่องบล็อกอยู่แล้วนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมการแข่งขันใน rank ครับผมดูว่า hasegawa ของผมที่อัพไปแล้ว 63% กับ rune ประมาณนี้จะเล่นใน rank ได้ไหมและมีประโยชน์มากน้อยกับทีมแค่ไหนไปติดตามรับชมการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมไป let's go โอเคครับมาดูการแข่งขันใน rank ได้เลยนะครับผมทีมผมก็จะมีชิโอซากิเป็นตัววงนอกนะครับผมมีผม hasegawa เป็นตัววงในและอาคางิเป็นเซนเตอร์นะครับผมทีมเขาเนี่ยผมแบบ <laughs> ขำอยู่คนเดียวเลยมันเป็นเรื่องบังเอิญมากครับผมที่ผมจะต้องเจอจินกับมิซึอิอยู่ในทีมเดียวกันตรงกับปกที่ผมตั้งไว้เป๊ะเลยครับผมคือไม่รู้ว่าจะประกบใครเลยครับผมอยากร้องเพลงแบบอยากบล็อกเธอไว้ทั้งสองคนของทาทายังนะครับผมเอามาดูการเริ่มเกมนะครับผม ฝั่งเรา นะครับผมจำบอลได้เพราะว่าเขาไม่มีเซนเตอร์นะครับผมส่งให้ผมทำไงส่งให้ชิโอซากิกระโดดชูด เข้าไหมเรียบร้อยนำ2-0แล้ว ผมได้ประกบจินนะแต่มิซึอิก็น่ากลัวอยู่ดีครับผมส่งให้ผมทำไง ผมไล่วิ่งประกบจินประกบจินไว้ก่อนเขาส่งให้ลูกเขาว่าแล้วก็ดัง2จังหวะลงไป อันนี้ก็ถึงไม่มีเซนเตอร์ก็น่ากลัวนะเพราะว่าเขามีวงนอกถึง2ตัวที่แม่น3แต้มแล้วก็มีวงในอย่างลูกเขาว่า โดนบล็อกไปแล้วชิโอซากิเราผมวิ่งมาได้มาเก็บบอลได้นะเนี่ยประโยชน์ของ skill วิ่งครับผมวิ่งไวมาก ชิโอซากิยังแก้ตัวหมุนตัวชูตลงไปนะครับผม มาดูต่อฝั่งเขาได้บุกแล้วทำไงผมกระโดดก่อกวน เขาชุดยังไม่ลงครับผม อาคางิ rebound ได้ส่งให้ผมส่งให้อาคางิอีกรอบนึงอาคางิใช้ step เกือบสวยแล้วโดนบล็อกซะได้นะครับผม ส่งให้จินผมทำไงกระยึกกระยึกกระยึกผม ไม่แม่นเขาไม่แม่นนะครับผม เขาส่งให้ชิโอซากิเรา rebound ได้ส่งให้ผมกระโดดชูด ไม่ลงเกือบจะลงแล้วเสียดายมาก โดนบล็อกอีกแล้วครั้งนี้ ผมก็เก็บบอลไม่ได้ผมเลี่ยงๆด้อมๆมองๆอยู่ส่งให้อาคางิแก้ตัวเขาแก้ตัวไหมไม่แก้เขาส่งให้ชิโอซากิหมุนตัวแล้วก็ชูดเรียบร้อยไม่เรียบร้อยครั้งนี้ยัง rebound ได้ผมกระโดดถอยหลังชูดลงไหม ลงแล้วนะครับผมนี่แหละครับที่บอกถึงเน้นๆเรื่องชูดกลางนั่นเองครับเผื่อที่จะเอามาช่วยเพื่อน มิซี่ชูดแต่รบกวนรุนแรงครับไม่เข้าอาคางิ rebound ได้ ติดแต่ผมจะวิ่งมาเอาได้นี่ครับประโยชน์ของมันนะครับผม skill วิ่ง วิ่งไปเก็บบอลนะครับผมจังหวะนี้ชิโอซากิกระโดดชูดลงไปนะครับผม ผมว่ามันก็มีประโยชน์ในระดับหนึ่งนะ hasegawa เนี่ยจินทำไงจินทำไงผมกระโดด ไม่ทันนะครับผม โดนนะครับผมแสกหน้าไปแล้วหนึ่งลูกนะครับผมแขนมากเราต้องประกบมันให้ได้ชิโอซากิทำไง ส่งให้อาคางิอาคางิส่งให้ผมทำไงผมด้อมๆมองๆด้อมๆมอง ด้อมๆมองดึงตัวประกบแล้วก็ส่งให้อาคางิดังลงไปนี่ครับผม พอตรงกลางไม่มีคนที่จะคอยบล็อกอาคางิเนี่ยผมก็ดึงตัวประกบเข้ามาก่อนแล้วก็ส่งให้อาคางิดังครับผมกระโดดชูดโดนรบกวน แม่นเกิน จินขนาดรบกวน2แล้วนะครับผม ส่งให้ผมดังไปสวยงามมากนอกจากชุดกลางแล้วยังดังได้อีกนะ hasegawa เนี่ย จังหวะนี้โดนหลอก dunk 2จังหวะไปครับ แต่เซนเตอร์เราก็ rebound เก่งมากนะ rebound ได้หลายจังหวะทำให้ทีมเราได้ทำให้ทีมผมได้ประโยชน์มากเลยผมส่งให้อาคางิอีกแล้ว dunk ไปนี่อาจจะเป็นข้อดีของทีมผมครับเขาไม่มีเซนเตอร์บล็อกเลยส่งให้อาคางิ alley-oop บ่อยๆเนี่ยก็น่าจะมีประโยชน์กับทีม ไงมิจี้มิจี้มิจี้ทำไงด้อมๆมองๆส่งให้จิน จิน โล่งๆเลยโดนสกรีนเลยครับผมสกรีนคู่เลย ตามผมมาแล้ว13 14ส่งให้ผมผมทำยังไงผมทำยังไง ผมส่งให้ชิโอซากิ ชิโอซากิส่งให้คางิ คางิ step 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 สวยงาม spin move ได้แบบโอ้โห dream shake ได้แบบโอ้โหสุดยอดมากคางิลูกนี้ครับชมสวยมากเลยครับผม แต่จังหวะนี้บล็อกไม่ได้นะครับผม แก้ตัวเมื่อกี้ คางินะครับผม ส่งให้ผมผมทำยังไงแหวกไปหนึ่งรอบผมด้อมๆมองๆดึงตัวประกบก่อนทำไงส่งให้ชิโอซากิชิโอซากิหมุนหนึ่งครั้งหลอกแล้วก็กระโดดชูตอีกรอบนึงเข้าไปสวยงาม4แต้มกับ6 assist ครับผมยังไม่ได้บล็อกใครเลย อุตส่าห์จะมาประกบตัวชูตสักหน่อย ทำยังไงทำยังไงทำยังไงหลอกส่งให้มิจี้มิจี้ทำไง จังหวะนี้เสียหน้าเลยครับผม วิ่งไปตามจินไม่ทันเลยครับผม18เท่าแล้ว กดหัวใจเหรอกดหัวใจเหรอฉันจะต้องบล็อกแกให้ได้สักจังหวะหนึ่งผมถอยหลังมากระโดดชูตลงไป กะจะเอามาบล็อกสักหน่อยกลายเป็นว่ามาช่วยเพื่อนทำแต้มซะงั้นเลยครับ <laughs> 6คะแนนแล้ว นี่เลยนี่เลยเหมือนฉากในอนิเมะเลยใช้ชู3แต้มหรือขอบล็อกหน่อย หลอกเหรอหลอกแต่กระโดดรบกวนได้อีกรอบหนึ่งรุนแรงด้วยนะครับผมส่งให้เอาอีกเอาอีกกระโดดบล็อกอีกแล้วนี่2รอบแล้ว อุตส่าห์เก็บกดมานาน rebound ได้อีกต่างหาก เครื่องพึ่งร้อนเครื่องพึ่งร้อนเชียวสกีกระโดดชูดไปนะครับผม เอาอีกไหมเอาไหม นี่แน่ <laughs> ทำไม่ตายเลย โอ้โห เพิ่งมา เครื่องร้อนตอนท้ายเกมนี่เอง hasegawa เรา อ้าวกระโดดชุดเรียบร้อย8แต้ม1บล็อกก็7 assist ครับผม เอาไงเอาไงรุนแรงไม่เข้านะครับผม ครั้งนี้เรา rebound เก่งมากผมแหวกไปหนึ่งรอบดึงตัวประกบมา2ทำไงครั้งนี้ spin move อีกแล้ว หลอก3ผม rebound ได้ทำไงต่อ หลอกมาหนึ่งดึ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 งเดินเดินเล่นก่อนชิโอซากิหมุน2รอบเรียบร้อยชุดลงไป8 assist แล้วนะครับผม เขาจะทำไงมิจี้กระโดด layup ไม่ลงครับผม rebound ได้อีกแล้ว โดดบล็อก ชนะครับผม 26-18 นะครับผม <laughs> ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมบล็อกมิซึอิได้บล็อกจิตได้ก็ดีใจแล้วครับผม <laughs> โอเคครับไปดูสรุปนะครับผมสรุปคะแนนกันท้ายเกมครับผม ใครจะได้ MVP นะครับผม เป็นผมได้นะครับได้เฉยเลยผมนึกว่าอาคังิได้นะครับผม ไปดูคะแนนกันโอ้23 rate 23ผมว่าเยอะเลยนะผม แล้วก็ช่วยในเรื่องของการบล็อกนะครับผมบล็อกไป2ครับผมแล้วก็ทำคะแนนไปถึง8คะแนนบล็อก3สิครับทำคะแนนไปถึง8คะแนน rebound 3 assist 8โอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปเลยครับว่าตัว hasegawa นี้เป็นยังไงครับผมไป let's go ครับผมโอเคครับมาสรุปกันท้ายคลิปเลยครับกับตัวละครที่มีชื่อว่า hasegawa นะครับผมตำแหน่ง small forward ของทีมโชโยนั่นเองนะครับผมถามว่าเล่นได้ไหมหรือหยิบมาเล่นได้ไหมหยิบมาเล่นได้ครับผมแต่แนะนำให้อัพศักยภาพเกินครึ่งไปก่อนครับก่อนที่จะหยิบมาเล่นนั่นเองเพราะผมลองแล้วนะครับผมอัพศักยภาพไม่ถึงครึ่งนะและหยิบมาเล่นเนี่ยเล่นลำบากมากครับผม ถามว่าไม่ถึงครึ่งเนี่ยเอาตัวอื่นมาเล่นดีกว่านะครับผมแต่พออัพเลยครึ่งนะครับผมว่ามันเล่นง่ายมากขึ้นนะครับแล้วก็มีประโยชน์กับทีมมากขึ้นแต่ก็ไม่แนะนำให้ใช้เป็นตัวหลักนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวแบบ กึ่ง support กึ่งช่วยทีมอ่ะมันไม่ใช่แบบเซนเตอร์จ๋าหรือว่าตัวทำคะแนนจ๋านะครับผมถ้าทีมเรามีเซนเตอร์อยู่แล้วแล้วก็มีตัวทำคะแนนช่ำๆสักตัวเนี่ยอันนี้แนะนำเลยครับให้หยิบมาเล่นได้เลยเป็นตัว support เพื่อนได้อย่างดีนะครับผมแต่ถ้าหยิบมาเพราะว่าทีมไม่มีเซนเตอร์หรือทีมไม่มีตัวทำคะแนนเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำเลยนะครับผมมันทำคะแนนได้ยากแล้วก็บล็อกเซนเตอร์จ๋าได้ยากมันเป็นตัวเฉพาะแบบเอาไว้ก่อกวนเอาไว้บล็อกตัวชูตเอาไว้ก่อกวนวงนอกซะมากกว่านะผมไม่แนะนำเลยที่จะเอามาเป็นตัวบล็อกจ๋าถ้าเป็นตัวบล็อกจ๋าผมว่าสกุลงิดีกว่าแน่นอนครับผมแต่ตัวเนี้ยมันเป็นกึ่ง support เพื่อนแล้วก็ช่วยก่อกวนนะครับผมให้กับทีมได้ประโยชน์มากขึ้นแล้วก็ตัดบอลเก่งนะตัวนี้นะ โอเคครับ สรุปเลยนะครับถ้าจะหยิบตัว hasegawa มาเล่นนะครับผมให้อัพศักยภาพเกินครึ่งไปซะก่อนแล้วก็เลือกมาเฉพาะตอนที่ทีมมี ตัวรับอยู่แล้ว1ตำแหน่งนะแล้วก็มีตัวทำคะแนนช่ำๆอยู่แล้วอีก1ตำแหน่งนะครับผมเราถึงจะหยิบมาเล่นนะนี่คือข้อแนะนำเลยนะครับผมไม่ควรหยิบมาแบบ ทีมมีเซนเตอร์อยู่แล้วแล้วก็มีการ์ดจ่ายอย่างมีอย่างเงี้ยแล้วเราหยิบตัวนี้มาเล่นนี่ไม่แนะนำเพราะว่ามันไม่ได้แบบกระโดดชูตแม่นจ๋าขนาดนั้นไม่ได้พิ้วอะไรขนาดนั้นเลยนะครับผมโอเคท้ายนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมกับการรีวิว hasegawa ในการอัพศักยภาพต่างๆแล้วก็เรื่อง rune แล้วก็นะครับผมไฮไลท์การลงแข่งใน rank นั่นเองครับผมอย่าลืมชวนกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ GaoGame ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย